สำหรับข้อนี้เขาบอกว่าจงหาผลลัพธ์การบวกจากสตริงนี้ โอเค ไม่มีอะไรฮะข้อนี้ เดี๋ยวผมจะให้สตริงมาก่อนนะ สตริงหนึ่งละกัน สตริงหนึ่ง สตริงหนึ่งเท่ากับ 7 4 2 8 นี้นะครับ เริ่มต้นก็เราจะไป string 1ให้เป็น list ก่อนนะครับ ก็คือlist 1เนี่ยเท่ากับ string 1 dot split split ด้วย comma นะฮะ เราก็ลองพิมพ์ดูก่อนนะ เพื่อความชัวร์นะฮะ พิมพ์ list 1ออกมาดูนะ Ctrl F5 Python Debugger โอเค เรียบร้อยฮะ เราก็ได้ตัว list ของตัวเลขมาแล้วนะครับ ที่เหลือไม่มีอะไร แล้วก็วนลูปด้วยมุกเดิมนะเราต้องมี sum ก่อนเนาะ เอาไว้เก็บผลบวก จากนั้นเราจะ for i in list 1 แล้วก็เอา sum เนี่ยบวกเข้าไปที่ i ตอนนี้มันเป็นตัวอักษรอยู่นะฮะ เราต้องแปลงเป็นตัวเลขด้วยครับ จากนั้นก็พิมพ์ sum ออกมาดูเลยนะฮะ Ctrl F5 ได้ 21 โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอีก รันดู 36 โอเค ครับ มีเท่านี้ครับผมสำหรับข้อนี้ครับ สวัสดีครับ